กว่าจะมาเป็นร้าน Steakchabakaew ที่ลูกค้ารู้จักมากขึ้นนะคะ ร้าน Steakchabakaew ของเราเปิดมานานนะคะ หลายสิบปีกันเลยนะคะ แล้วก็ย้ายมาที่ใหม่นะคะ คือฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็มาเปิดคนยังไม่ได้รู้จักเลยช่วงนั้นคือคนน้อยมากเลยนะคะ ได้วันละ สามสี่ โต๊ะเองอ่าแต่ว่าพอเรากลับมาขายนะคะ ตรงบ้านเก่าเรานะคะ ก็ I love TikTok ค่ะทำ TikTok ไปเรื่อยๆ จนคลิปดัน feed นะคะ ลูกค้าเริ่มรู้จักเรามากขึ้นค่ะ ตั้งแต่ปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ ลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ แล้วเราก็ทำมาเรื่อยๆ เลยนะคะ ไม่มีวันหยุดเลย เนี่ยค่ะ ออเดอร์ล่าสุดปัจจุบันคือลูกค้าเต็มๆเลยนะคะ ลูกค้าแบบสั่งกลับบ้านลูกค้ามาทานที่ร้านบางทีนะคะ ที่ร้านก็ไม่มีโต๊ะให้ลูกค้าแบบตอนนั้นปวดหัวมากเพราะทำไม่ทันแล้วก็กดดันสุดๆเลยนะคะ เราไม่เคยเจอลูกค้าเยอะขนาดนี้ แต่พอลูกค้าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็เปิดจากสี่โต๊ะเป็นหกโต๊ะเป็นแปดโต๊ะแล้วปัจจุบันเป็นสิบโต๊ะนะคะ ลูกค้าสามารถมาทานกันได้นะคะ แต่ลูกค้าส่วนมากมาจากทาง TikTok กันซะส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่ออมเห็นนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ลูกค้านะคะที่ผ่านแวะมาอุดหนุน Steakchabakaew ราชบุรีนะคะ ร้านเราจะหยุดทุกวันพุธนะคะ เปิดสี่โมงเย็นปิดสามทุ่มครึ่งตามมากันได้นะคะ แม่แหม่มของเรานะคะ standby รออยู่หน้าร้านแล้วจ้า